ไทยส่ง THEOS สอง ไปอวกาศ เจ็ด ตุลาคมนี้ อว ระบุเป็นดาวเทียมสำรวจโลกรายละเอียดสูงมากดวงแรกของประเทศ สำหรับข้อมูล THEOS สอง นี้ GISTDA เปิดโอกาสให้ทางภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาได้เข้าถึงข้อมูล เพื่อจะได้นำไปต่อยอดหรือการบริการเชิงพาณิชย์ได้ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการพัฒนาระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ รวมถึงจะเป็นแรงผลักดันเพื่อขับเคลื่อนด้านการศึกษา การวิจัยและนวัตกรรมในการใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่ และเทคโนโลยีอวกาศในการพัฒนาองค์ความรู้ สร้างนักพัฒนานวัตกรรมทุกระดับตั้งแต่ระดับเยาวชน สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี เอส และบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ตามนโยบายของ อว ที่มุ่งเน้นในการสร้างคน สร้างความรู้ สร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาประเทศ
ดาวเทียมเนี่ย เป็นความภูมิใจของคนไทยนะคะ เป็นความคือคนก็สงสัยว่าเอิ่มทำไมต้องทำเองนะคะ ต้องเรียนว่าจริงๆอ่ะดาวเทียมดวงนี้นะคะ THEOS สองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ อีกก้าวหนึ่งของคนไทยนะคะ ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยวันนี้เราก้าวไปสู่การที่เรา มีดาวเทียมของตัวเอง เราสามารถทำดาวเทียมได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องดาวเทียมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ Space Economy นะคะ คือ กว่าจะถึงวันที่เราสร้างดาวเทียมได้เนี่ยเราได้สร้างนักวิจัยนักประดิษฐ์นะคะ ได้สร้างโน้ตฮาวได้สร้างสินค้าและบริการนะคะ ที่จะเอามาเซิร์ฟดาวเทียมดวงนี้ได้อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการสร้างงานสร้างองค์ความรู้ให้กับประเทศชาติได้อย่างมหาศาลนะคะค่ะ แล้วก็ให้รู้ว่าให้ต่างชาติเขารู้ว่าประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
ครับก็วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับการที่จะส่งดาวเทียม THEOS สองขึ้นสู่อวกาศนะครับซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจโลกที่ละเอียดสูงสุดของบ้านเราในวันนี้นะครับคือที่ห้าสิบเซนนะครับดาวเทียมดวงนี้ถือเป็นดวงแรกนะครับในรอบ สิบห้า ปีที่ประเทศไทยจะส่งขึ้นสู่อวกาศนะครับดาวเทียมดวงแรกๆเลยนะสิบห้า ปีเพราะฉะนั้นเด็กๆที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับจะไม่เคยมีโอกาสเห็นโอกาสที่จะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศด้วยตัวเองครับถือเป็นการสำคัญครับ คือสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ ถ่ายภาพดวงแรกของเรานะครับเรียก THEOS หนึ่งดวงนั้นเนี่ยเราถ่ายภาพที่รายละเอียดสูงประมาณสองเมตรนะครับแล้วก็สิบห้าเมตรแล้วก็รวมถึงมีถ่ายด้วยเรียกว่า multispectral นะซึ่งแยกแยะวัตถุบนพื้นโลกได้แต่ดวงปัจจุบันนี้นะครับที่เปลี่ยนแปลงคือเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยศักยภาพสูงขึ้นมากเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังรับถ่ายภาพได้ละเอียดสูงมากกว่าเดิมเยอะเป็นห้าสิบเซนอย่างที่เรียนในที่ประชุมเมื่อกี้ที่ออกแถลงข่าวเมื่อกี้นะครับว่าห้าสิบเซนเนี่ยเห็นได้รถหนึ่งคันหนึ่งคันเลยรถไปคันๆเห็นต้นไม้เป็นต้นๆนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยรู้เลยว่ารถสีอะไรรถรถกระบะหรือรถบรรทุกหรือรถเก๋งนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ติดตามความเคลื่อนไหวบนพื้นโลกได้อย่างดีครับ ประโยชน์เนี่ยนะครับอันแรกเรานึกถึงประชาชนเลยนะครับ อันแรกเลยนะทำยังไงให้ประชาชนเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับอันแรกเราเราติดตามเรื่องการปลูกพืชการเกษตรได้นะครับเราติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพืชได้ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการวางแผนว่าถ้าเรารู้เรื่องดินนับรู้เรื่องน้ำรู้เรื่องพืชเนี่ยทำให้เราวางแผนว่าจะปลูกพืชอย่างไรถึงจะลงทุนน้อยที่สุดและได้ผลประโยชน์มากที่สุด อันที่สองนี่นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะครับ เกษตรกรเนี่ยอาจจะได้รับความกระทบผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับน้ำท่วมนานไหมการติดตามการเยียวยานะครับการช่วยเหลือประชาชนทำอย่างไรนะครับ เรื่องของพืชอีกเช่นกันนะครับเราติดตามเห็นพืชเป็นต้นๆเราจะแยกแยะพืชคือพืชอะไรสภาพพืชเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับทำให้เราได้รู้ได้ว่า พืชแต่ละแต่ละต้นเนี่ยมันเก็บกักคาร์บอนได้เท่าไหร่อันนี้จะนำไปสู่เรื่องของการ carbon neutrality เรื่องของการคาร์บอนเครดิตอันนี้จะนำสู่ เรื่องของการทำการค้าได้ในอนาคตได้อีกมากนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับการที่เรามีรายละเอียดสูงมากเนี่ยขนาดสิบเซนเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถจะอัปเดตข้อมูลแผนที่ได้ละเอียดสูงสูงมากๆจริงๆนะครับทุกๆปีปีครึ่งเนี่ย เราจะอัปเดตแผนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งทั่วประเทศเลยนะครับพอนึกถึงภาพว่าถ้าเราเห็นภาพที่ละเอียดสูงมากๆประมาณห้าสิบเซนหรือประมาณรถเป็นคันๆเนี่ยทุกๆสองปีทั่วประเทศเนี่ย รัฐบาลสามารถที่จะใช้อะไรได้มากมายมหาศาลในการบริหารประเทศครับวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับตอนเช้าเจ็ดตุลาคมเนี่ยเป็นวันพิเศษของคนไทยนะครับผมพิเศษไม่แพ้ก่อนที่หวยออก พิเศษไม่แพ้ก่อนที่แข่งวอลเลย์บอลนะครับพิเศษไม่แพ้วันปีใหม่เพราะอะไรครับอันนี้เป็นครั้งแรก ในรอบสิบห้าปีที่ผ่านมาที่เราส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนะครับจากพวกเรามาตั้งตั้งหน้าตั้งตารอเห็นดาวเทียมของเราส่งสู่อวกาศมีใครเคยเห็นบ้างครับผมบอกในนี้ไม่เคยเห็นเลย ถ้าพวกเราไปเห็นครั้งแรกนะครับไปเห็นด้วยกันดูด้วยกันตอนเช้าที่เจ็ดตุลาคมนะครับร่วมกันให้กำลังใจอันนี้คือก้าวใหม่ของอนาคตไทยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศครับ นะครับช่องทางนะครับตอนนี้เราจะเป็นไลฟ์ทางทางทางไลฟ์ทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางช่องทีวีช่องเก้าและอีกหลายๆช่องที่เราได้ประสานงานไปนะครับแล้วไงจะให้ข้อมูลต่อไปครับ